กลับมาคิดแล้วก็จุดประกายให้เราเนี่ยนะเริ่มหา หาทางที่จะทำ
ค่ะ
นะ ในปีต่อมาแล้วก็ไปจดทะเบียนบริษัทลูกนะฮะชื่อการกุล Power Gen
อือฮึ
แล้วก็ไปขอ พี พี เอ จากการไฟฟ้า ปรากฏว่า นะสำเร็จได้มาแปดเมกะวัตต์ นะพอได้มาเสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็ตั้งใจว่า มาคิดดูว่าจะทำอย่างไรให้ โรงไฟฟ้าเนี่ย มันเสถียรแล้วก็เกิดขึ้นได้จริง
ค่ะ
นะเรามาคิดแล้วเนี่ยจุดใหญ่ๆมันมีอยู่สามจุด คือหนึ่งเรื่องเงินทุนคือเรื่องเรื่องใหญ่ที่สุดนะ
ค่ะ ตอนนั้นเราต้องการสักเท่าไหร่คะถ้าเราจะทำในสิ่งที่เราวางเอาไว้
ครั้งแรกเนี่ยเรา ขอ พี พี เอ มาสามสิบเมกะวัตต์เนี่ย
ค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยประมาณเกินหนึ่งร้อยบาทไอ้หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านบาท นะต้องใช้เงินทุนประมาณเกือบ สามพัน ล้าน
โอ้ก้อนใหญ่มากใหญ่ที่สุดเท่าที่ตั้งบริษัทมา
ครับ ใช่ฮะเป็นเป็นการที่เราตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งซึ่ง
ของการลงทุน ค่ะ
ซึ่งว่าเราจะลงทุน สามพัน ล้านเนี่ยจะทำอย่างไร
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นการบ้านที่ผมไปนอนคิดอยู่เป็นเดือน
ค่ะแต่เราก็ต้องไป
นะ เราต้องไป
หยุดไม่ได้
ครับสิ่งแรกที่เราต้องนั่นคือ ดูพนักงานของเรา
ค่ะ
ต้องพัฒนาพัฒนาพนักงานของเราให้ไปกับบริษัทที่เราตั้งใจและมุ่งมั่นมุ่งมั่นจะไปให้ได้
ค่ะ
ครับ
ในแต่ละจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นตัวแปรคะคู่แข่งหรือว่าเป็นเพราะว่าตัวเราเองเรามองรู้สึกว่าธุรกิจมันไม่ได้แล้วมันต้อง
ครับ
ขยายต้องพัฒนาแล้ว
คือผมว่าแรงบันดาลใจครับ
ค่ะ
ของผมเอง
อือฮึ
ครับ ว่าที่เราเคยทำเนี่ยมันเติบโตเนี่ยปีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเราทำโรงไฟฟ้าเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของ การเติบโต อย่างก้าวกระโดด
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเราคิดการใหญ่
ก็คิดการใหญ่ครับ
<laughs> คิดการใหญ่ก็ต้องใช้เงินเยอะใช้กำลังคนเยอะ
ใช้เงินเยอะครับครับ
อือฮึ
ก็ปัญหาคือหนึ่งเรื่องเงิน
ค่ะ
สองเรื่องคน นะสามต้องมี พี พี เอ
ค่ะ
ครับต้องมีสามองค์ประกอบพร้อมกันเนี่ย
อือฮึ
ถึงจะสร้างสำเร็จถ้าขาดอย่างอย่างใดเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคอย่าง
ค่ะ เขาบอกว่าธุรกิจไหนเนี่ยที่เริ่ม ทำกำไรได้ดีเนี่ยมักจะมีคู่แข่งลงมาแข่งด้วยตลอดไอ้ที่เราทำมาสิบปีเนี่ยแล้วบอกเราจะต้องผลิตเองละอันนี้ก็กลายเป็นตัวแปรด้วยไหมคะว่าคู่แข่งเริ่มลงมาแข่งกับเราละ
ครับ ถูกต้องครับครับ
อือฮึ
เอ่อเสร็จแล้วเนี่ยพอเราขอได้ พี พี เอ ปุ๊บนะฮะแล้วก็ ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะลืมเล่าว่า ทางผมก็มีการเตรียมตัวเรื่องของ เอ่อการเปลี่ยนแปลงว่า ถ้าเราสร้างสร้างโรงงานขึ้นมาผลิตสินค้าเนี่ย เราต้องสร้างองค์กรให้เราเนี่ยเข้มแข็งด้วย
ค่ะ
แล้วก็ product ที่เราผลิตเนี่ยต้อง มีคุณภาพฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องพัฒนาคือองค์กรของเราพนักงานของเรา เลยตั้ง ศูนย์ engineering ของเราซึ่งตัวผมเองเนี่ยต้องเราต้องบอกท่านท่านผู้ฟังทุกทั้งหลายว่า
ค่ะ
ผมเองมาจากคนที่ไม่ได้การมีการศึกษาสูงนะฮะแล้วก็เรียนมาค่อนข้างน้อย
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมมีคือความกล้า ก็ตัดสินใจ
แต่กล้านี่กล้าบนพื้นฐานว่าเรามั่นใจว่าเราตัดสินใจแล้วมันเป็นบวก
เราทำ ใช่ครับเราทำได้ครับ
ใช่ไหมคะ อือฮึค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาที่จุดเปลี่ยนกันนะให้บอกไอ้เงิน สามพัน ล้านเนี่ยดูซิว่าอันนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งที่เราจะหาจากไหนนะคะขอไปที่คุณวันดีก่อนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุยกับพี่วันดีก็บ่อยเหมือนกันนะคะแต่ทึ่งนะคะทึ่งในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตัวเองรักสำหรับเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกที่เราพยายามทำอยู่แล้วก็บอกว่าอยากเห็นโลกเนี่ยสดใสอยากเห็นโลกเป็นโลกบริสุทธิ์นะคะแต่ว่าจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเนี่ยนอกเหนือจากว่าจะเข้ามาแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของการควบรวมครั้งสำคัญนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนด้วยพี่วันดีเล่านิดหนึ่งนะสำหรับธุรกิจของเราอะค่ะ คล้ายๆกับของกันกุลไหมคะ
ก็ขออนุญาตไม่เป็นคู่แข่งพี่เขานะคะ
บอกดูเหมือนคล้ายๆกัน
<laughs> เป็น พันธมิตรเป็นพันธมิตรค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆก็ทุกๆคนก็คงจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตนะคะ ถ้าจะบอกว่าของของตัวเองก็คือคงจะเป็นช่วงจากที่หยุดงานไปแล้ว คือทำงานมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็คิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนบ้าง ก็เลย
ค่ะ
retire ไปช่วงหนึ่งนะคะ คือ retire ก็คือการหยุดงานไปเลยเนี่ยนะคะ คือก็ปีประมาณ ห้าสิบ สี่เก้าห้าศูนย์
อือฮึ อือฮึ
ห้าหนึ่ง นะคะ
ช่วงนั้นเบื่อหรือว่าอะไรเหรอฮะ
ก็คิดว่ามันก็มีคือมีมีความต้องการอยากจะไปทำงานมุมอื่นๆนะคะ แล้วก็ได้ไปทำงานมุมอื่นๆจริงๆ ได้มีโอกาสไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ตั้งใจจะเกษียณนะคะ คือก็ ทำอะไรทุกอย่างที่มันเป็นระยะยาวหมดเลยนะคะคือตอนช่วงนั้น
เมื่ออายุเท่าไหร่คะตอนนั้นที่บอกจะเกษียณนะคะ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดจะเกษียณแล้วเป็นอิสรภาพทางการเงินแล้วเหรอคะพี่วันดี
ยี่สิบแปดบวกบวกนะคะก็
อ๋อ
คือจริงๆก็เมื่อเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
กลัวว่าจะเป็นโรคจิตประสาท เพราะว่าในขณะที่ทำงานนี่แบบเป็นคนที่ drive มาก คือหกโมงเจ็ดโมงเช้านี่มาถึงที่ทำงานแล้วค่ะ
พลังเยอะ
ก็ สามสี่ ทุ่มนี่ถึงจะเลิกนะคะพนักงานนี่ก็จะต้องแบบเอ่อเจอกันทุกเช้าอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
พอได้ไปทำในสิ่งที่ชอบนะคะ แล้วก็ไม่เคยเข้าห้องสมุด ไม่เคยไปหอสมุดแห่งชาตินะคะ มาไปทำอะไรในสิ่งที่เออเราก็รู้สึกว่ามันชีวิตก็ยังมีมุมอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็พอต่อมาเมื่อปีประมาณปีห้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย รัฐบาลก็ประกาศนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการให้การสนับสนุน ผู้ผลิตไฟฟ้าที่มาจากพลังงานหมุนเวียนนะคะ
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นได้แก่แสงอาทิตย์ลมขยะพวกน้ำอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยก็ได้มีโอกาสเจอผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ หนึ่งในนั้นก็ต้องกราบเรียนเอ่ยชื่อท่านคือท่านดอกเตอร์ปิยสวัสดิ์ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีพลังงานคนที่เป็นคนออกออกนโยบายนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่เริ่มประกาศมาเป็นปีก็ไม่มีใครไปยื่นขอรับการสนับสนุนในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าทุกคนก็มีความเชื่อมั่นว่ามันไม่สามารถพัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
มันแพงมันไม่คุ้มค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
มันกี่เปอร์เซ็นต์เองคะพี่ของการใช้อะตอนนั้น
อ๋อ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคือถ้าจะดูกำลังการผลิตโดยรวมของประเทศไทยนะคะ
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด ค่ะ
คือประเทศไทยเรามีประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคน วันนี้เรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศเนี่ย สามหมื่นสองพัน เมกะวัตต์นะคะ
อืม
แล้วก็เรามี พูดง่ายๆว่าจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นสองพัน เนี่ยมาจากแก๊สธรรมชาติ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องน้ำมันถ่านหิน แล้วก็นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็พลังงานหมุนเวียนเนี่ยน้อยมาก ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยนะคะ แล้วก็รัฐบาลก็พยายามผลักดันทุกรูปแบบเพื่อจะให้กระตุ้นในเรื่องของการให้มีการใช้หรือผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น ก็เชิญชวนสุดฤทธิ์นะคะ ใครที่จะผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มาจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนครหลวงหรือภูมิภาคเนี่ยให้แปดบาทนะคะเดิมทีให้เจ็ดบาทก่อนเจ็ดบาทสิบปีนะคะเจ็ดบาทสิบปี
อือฮึ ค่ะ ยังไม่จูงใจ
ก็ ก็ไม่ไม่น่าจูงใจนะคะก็ยังไม่พอพอหลังจากนั้นมาก็ให้แปดบาทสิบปีนะคะก็จริงๆก็ไปเจอหลายๆผู้ใหญ่หลายๆครั้งนะคะก็ตอนนั้นก็ต้องบอกไม่มีงานทำด้วยนะคะก็ทุกคนก็ถามว่าทำไมไม่ไปดูศึกษาความเป็นไปได้ในเชิงธุรกิจก็รับปากท่าน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทั้งหลายนะคะพอรับปากท่านทั้งหลายก็เลยเดินเข้าไปที่การไฟฟ้าเหมือนพี่กันกุลเนี่ยนะคะแต่พอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือทางการไฟฟ้าดีใจไม่มีใครมายื่นขอเรื่องแสงอาทิตย์เลยนะคะเอาไปเลยนะคะคุณวันดีสามสิบหกสัญญานะคะตอนนู้นก็สัญญาละสิบเมกะวัตต์ด้วยซ้ำไป
มาเป็นสักราย ทำไมไม่มีใครสนใจนอกเหนือจากว่าจะไม่เกิดแล้วเนี่ย
คือเขามีความเชื่อมั่นว่าในเรื่องของการพัฒนาในเชิงพาณิชย์ไม่ได้เพราะต้นทุนมันสูงไม่คุ้มค่าคือทุกคนติดยึดกับเรื่องคำว่าแพง
อ๋อ แต่ว่าให้หน่วยละแปดบาทนี่
นะคะ หน่วยละแปดบาทสิบปีแต่ว่าคือจริงๆแล้วไอ้พอพอทุกคนติดยึดกับคำว่าแพงเนี่ยก็เลยไม่มีใครลงไปดู business model จริงๆคือรูปแบบทางธุรกิจนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญขอให้ทุกท่านเปิดโอกาสนะคะคือเวลาที่เรามีความเชื่ออะไรเนี่ยก็ลองศึกษาด้วยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเดินเข้าไปก็เลยได้สัญญา
อืม
พี พี เอ คือสัญญาซื้อขายไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาทั้งสิ้นสามสิบสี่สัญญานะคะอีกสองสัญญาไม่ได้เลือกเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงน้ำท่วม
อ๋อ
ก็เลยเลือกเฉพาะภาคอีสานนะคะตอนนั้นก็คิดในใจอย่างเดียวแล้วว่าภาคอีสานนี่เขาเรียกที่ราบสูงนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องราบแล้วก็สูงแน่นอนหาพื้นที่ก็ไม่น่าจะยากอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ยังเป็นที่ร้อนนะคะเวลาเราเห็นภาพอีสานก็แห้งแล้งแตกระแหงไปหมดสงสัยความเข้มแสงเนี่ยต้องดีแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเลือกทั้งสามสิบสี่โครงการของเราในภาคอีสานหมดก็คือตกโครงการประมาณ
ค่ะ อืม เก็บพลังงานได้ดี
เจ็ดจุดห้า เมกะวัตต์นะคะ
ค่ะ
รวมกำลังการผลิตถ้าครบสามสิบสี่โครงการก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเมกะวัตต์นะคะก็ เราก็เพิ่งเข้าไปร่วมพัฒนากับพันธมิตรในธุรกิจอีกสองโครงการตอนนี้ก็รวมเป็นสามสิบหกโครงการนะคะพอตอนที่ เข้าทำสัญญาปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้ว business model เนี่ยต้องการเพียงแห่งแรกก่อนนะคะก็จับหนึ่งโครงการแรกเนี่ยมาพิจารณาก่อนว่ามันเงินลงทุนเนี่ยมันจะต้องใช้เท่าไหร่นะคะคือในขณะที่ตอนนั้นปีประมาณห้า ห้า ห้า หนึ่งนะคะปลายปีห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ ต้นปีห้าสอง ก็ลองดูว่าราคาตลาดตอนนู้นเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ก็รู้แล้วว่า หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะแบงค์ไม่ให้กู้แน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยกำหนดว่าจะต้องการซื้อที่เท่าไหร่เราไม่ได้สนใจว่าขายเท่าไหร่นะคะเราสนใจว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกำหนดว่าเราจะต้องซื้อไม่เกินเจ็ดร้อยล้านนะคะถึงจะมี ไอ อาร์ อาร์ เท่านี้นะคะแล้วก็มีผลตอบแทนทางธุรกิจเท่านี้มีความสามารถในการที่จะพัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้ก็ไปทุกแบงค์เลยค่ะ
อืม
ก็เอา business model ของตัวเองเนี่ยถือไปทุกแบงค์เลยก็ทุกแบงค์ก็แบงค์ใหญ่ๆทุกแบงค์นะคะในประเทศนี้ไปหมดก็คำเดียวที่ได้รับกลับมาคือไม่มีนโยบายนะคะเพราะว่า
อืม ไม่มีนโยบายก็คือไม่ให้กู้นั่นแหละใช่ไหมคะพี่
ไม่มีค่ะไม่มีนโยบายก็คือมาให้กู้เพราะเขาบอกว่ามันเป็น green field มันเป็นโครงการที่แบบต้องไปซื้อที่ดินตามป่าตามเขาไกลเวลาเกิดโครงการเจ๊งก็จะไปยึดที่ดินมาขายก็ลำบาก
อือฮึ ค่ะ
แผงเซลล์แสงอาทิตย์ก็ไม่มีมือสองตลาดมือสองนะคะคือก็ไม่มีนโยบายเลยก็เลยไปแบงก์สุดท้ายขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะเพราะว่าเผื่อว่าจะมีใครไปกู้บ้างนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
ค่ะ
ก็พอไปแบงค์นี้ก็บอกว่าเนี่ยแบงค์ท่านสีเขียวนะถ้าท่านไม่ให้กู้เนี่ยต้องไปเปลี่ยนสีแบงค์เลยนะ <laughs> ก็สรุปว่าคือเขาก็แบบอะไรนะคะคือเนื่องจากว่ามันเป็นโครงการใหม่นะคะแล้วก็อาจจะต้องบอกว่าคือเขาก็ให้ความสำคัญแล้วก็เริ่มให้ตั้งทีมมาศึกษาก็กว่าจะได้ชุดที่เป็นตัวจริงเนี่ยต้องเป็นชุดที่สาม
อือฮึ ค่ะ ทำไมล่ะฮะ
ศึกษาคือเอาแรกๆก็เอาชุดเด็กๆมาก่อนนะคะชุดตัวปลอมนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอมาชุดที่สองก็เอาเป็นชุดที่เรียกว่ามีความเข้าใจมากขึ้นเล็กน้อยพอมาชุดที่สามเนี่ยคือชุดทำงานเนี่ยก็จะเป็นชุดที่เกี่ยวกับเรื่อง sector พลังงานโดยตรงนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็จัดทำ business model ขึ้นมาว่าในการพัฒนาโครงการที่เป็นเขาเรียกต้นแบบเนี่ยจำเป็นต้องไปจ้าง
ค่ะ
ไอ อี มานะคะคือเขาเรียกว่าที่ปรึกษาทางเทคนิค คือเราก็บอกงั้นเอาที่ปรึกษาทางเทคนิคก็เอาจุฬาแล้วกันอะไรเงี้ยนะคะคือจุฬาทำมาจุฬาบางมดลาดกระบังอะไรต่างๆเงินจะได้อยู่ในประเทศบอกไม่ได้ต้องไปเอาของต่างประเทศมาไปเอาเขาก็ไปเลือกบริษัทมอสแมคโดนัลล์ตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะคะว่าอุ้ยเราไม่ได้ขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
อืม ค่ะ
<laughs> คือมอสแมคโดนัลล์เป็นชื่อบริษัทที่ปรึกษาทางเทคนิคของอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางเทคนิคที่แพงมากนะคะเพราะว่าเราก็ไม่เคยใช้เขาเขาก็เป็นครั้งแรกที่ทำในเรื่องนี้คือที่ปรึกษากฎหมายก็ไม่สามารถใช้ของธนาคารเองได้
อือฮึ ค่ะ
เพราะเนื่องจากมันเป็น project financing นะคะก็ต้องใช้ถ้าเอ่ยชื่อมาก็แพงที่สุดในในกรุงเทพหมดเลยค่ะคือไม่มี house ไหนที่เราไม่ใช้เลยนะคะตอนนี้ก็ใช้ไปทุกที่เรื่อยๆไปเลยก็เสร็จเรียบร้อยก็ต้องมีที่ปรึกษาทางด้านของประกันภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอได้ที่ปรึกษาครบถ้วนเสร็จอันนี้เขาเรียกว่าทำรูปแบบทางธุรกิจนะคะก็
เสียเงินไปเท่าไหร่คะพี่ประเมินเงินเฉพาะแค่ห้องศึกษาแพงๆอย่างเงี้ย
ก็ตอนที่พัฒนาโครงการแรก ที่ปรึกษาทั้งหลายก็เกินสิบล้านนะคะ
เกินสิบล้าน
ค่ะแล้วก็พอพัฒนาโครงการแรกก็ต้องมี ส่วนทุนใช่ไหมคะที่เป็นส่วนของเจ้าของ แล้วก็มีส่วนที่เป็นส่วนที่เขาจะให้กู้ คือเพราะฉะนั้นแบงก์ก็บอกเอาไปเลย ห้าสิบ ห้าสิบ คือ สามร้อยห้าสิบ กับ สามร้อยห้าสิบ โอ้ยจะไปหาเงินที่ไหน สามร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ ก็คือต่อรองไปต่อรองมาก็เหลือเอ่อเหลือ หกสิบ สี่สิบ ก็คือแบงก์ให้กู้
ค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบ เราต้องไปหาเงิน สองร้อยแปดสิบ ใน สองร้อยแปดสิบ เนี่ยก็มีโจทย์อีกด้วยนะคะว่าห้ามแม้มีเงินก็เอาลงเองไม่ได้ต้องไปหาคนที่น่าเชื่อถือมา ก็เอ๊ะไอ้คำว่าน่าเชื่อถือแปลว่าอะไรนะคะเขาบอกต้องเป็นสถาบันอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมาทำ
ค่ะ
due diligence แล้วให้ดูว่า business model ที่เราทำเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาเชิงพาณิชย์นะคะ ก็เลยไปติดต่อกระทรวงพลังงานก็มีกองทุน ชื่อว่ามูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นกองทุนของกระทรวงพลังงานนะคะ
อืม
ก็ไปเจรจาหลอกล่อเข้ามา สี่สิบ ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ยังขาดอีกเยอะอยู่นะคะ ก็เขาก็บอกได้ของในประเทศแล้วไม่พอให้ไปหาต่างประเทศมาอีกด้วยนะคะ
อือฮึ
ก็โอ้รู้สึกพัฒนาโครงการนี้จะยากมากเลยนะคะเขาก็ถามว่าเอาพัฒ
เพราะมันเป็นโครงการที่ดูเสี่ยงหรือเปล่าคะเขาก็เลยต้องหากองทุนเข้ามาสร้างความน่าเชื่อถือ
คือคือคือเขาอยากให้มีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าอาจจะเป็นนโยบายรัฐบาลด้วยนะคะคือเขาต้องการให้มีคนทำ
ค่ะ
due diligence เยอะๆเพื่อที่จะตอกย้ำว่ารัฐบาลไม่เปลี่ยนนโยบายนะคะ
อืม
ก็เลยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเลือก World Bank นะคะ เพราะว่าคือถ้าเขาไม่มาเราก็ได้ยกเลิกไปเลยจะได้จบๆคืออะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
Google เลยนะคะว่า World Bank อยู่ไหน ก็โอ้โหวอชิงตันดีซีไกลไปนะคะ ก็เลยเลือกฮ่องกงบินไปฮ่องกงเลยค่ะ ก็ไปยื่นสนใจว่าเราอยากจะให้เขามาร่วมลงทุน
ค่ะ
เขาก็งงๆว่ามาได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เราก็บอกเนี่ยเราอยากให้มีpartner ที่เข้มแข็งเพื่อมาช่วยเราพัฒนาโครงการคือ
อืม
I want to bring solar power to Thailand เนี่ย
อืม
ก็เขาก็บอกนู่นไป ฟิลิปปินส์นะคะ เราก็บินไปฟิลิปปินส์ไปยื่นแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก สอง เดือนได้ เขาก็มาบินมานะคะ
ค่ะ
มาทำการตรวจสอบบินมานี่รู้สึกจะเป็นผู้เชี่ยวชาญกว่า ยี่สิบ คนนะคะ
อันนี้ไม่มีใครนำเราไปเลยเราไปเองเลย
เราไปเองเลยค่ะก็กด Google ดูเนี่ยเขาอยู่ไหนนะคะ คือเราก็ไป
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นโจทย์ที่ว่าคือถ้าเราไม่ได้เขามาเนี่ยคือทางแบงก์ก็ไม่ให้กู้อะไรเงี้ยนะคะคือเนื่องจากความน่าเชื่อถือของโครงการเนี่ยมันเป็นโครงการแรก
แกร่งจริงๆค่ะ ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปที่ press ที่ฟิลิปปินส์นะคะก็ไปเพียงแต่ไปยื่นแอปพลิเคชัน แต่คนที่ทำ due diligence นี่มาจากทั่วโลกเลยนะคะ ในที่สุดก็ใช้เวลา เก้า เดือน
ค่ะ
คือ สอง เดือนแรกนี่เช็คประวัติคุณวันดีอย่างเดียวเลยนะคะ
อือฮึ
ว่าไปเกี่ยวข้องกับแบ็คลิสต์หรือเปล่าทำมาหากินอะไรทำไมถึงอยากจะมาทำโครงการนี้อะไรเงี้ยนะคะคือซึ่งเราก็ได้แต่ convince เขาอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่มีเอ่อมันไม่มีเคสจริงที่เกิดขึ้น
ค่ะ
มันมันไม่เหมือน global เราขายของที่เราเห็นหรือว่าเราสัมผัสมัน
มันจับต้องได้นะชีวิตประจำวัน
trading อันนี้มันจะเป็นเรียกว่าเราต้องสร้างจินตนาการให้เขาเห็นอย่างเดียวว่า ถ้าเราทำแล้วด้วยความเข้มของแสงอาทิตย์ประมาณนี้ เราจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่ เราจะคืนทุนให้เขาได้อย่างไร จะคืนเงินกู้ให้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หนึ่งโครงการแรกของเรานี่ก็ใช้เวลาปีครึ่ง นะคะก็ประสบความสำเร็จได้ธนาคารกสิกรกสิกรไทยให้กู้นะคะในอัตรา
ค่ะ
หกสิบ สี่สิบ แล้วก็เราก็จะมีทางพันธมิตรฝ่ายฝ่ายของเราในส่วนของเงินกู้ก็จะมี มูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมมี ไอ เอฟ ซี นะคะ World Bank แล้วก็มี
อือฮึ
เอส พี ซี ซึ่งเป็นเจ้าของไลเซนส์นะคะแล้วก็มีบริษัทไทยฟ้า Power ซึ่งเข้ามาตอนสุดท้ายนะคะก็พอเริ่มพัฒนาโครงการที่หนึ่งก็คือถ้าถามว่าตัวเอง ประหวั่นไหมก็ด้วยความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ยังมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ที่ใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ว่าเอ๊ะเวลาถ้ามันก่อสร้างเสร็จแล้วมันจะมีค่าพลังงานออกมาตามที่เราคำนวณหรือเปล่านะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้แล้วเป็นยังไงนะคะแต่สิ่งที่เรียกว่าเกือบถอดใจสุดท้ายเกือบถอยเนี่ย ก็คือแบงค์เรียก personal guarantee ในโครงการที่หนึ่งที่หนึ่งนะคะ
อืม อือฮึ
ซึ่งแบบสัญญาตัวเองนะคะตั้งแต่ปี สี่สิบ นี่จะไม่อีกแล้วจะไม่อีกแล้ว <laughs> คือปี สี่สิบ เนี่ยคือในในชีวิตก็ขึ้นศาลปี สี่สิบ นะคะแต่แต่ขึ้นศาลไปไปค้ำค้ำสารพัดเลยค่ะเช้าค้ำช่วยเพื่อนค้ำของเราเองแต่ว่าก็สุดท้ายดีนะคะเพราะว่าได้ที่มาหลายแปลง
ไปค้ำอะไรไว้คะพี่ อ่า อืม
ก็ทำให้มันมีราคาภายหลัง <laughs> คือเวลาจะค้ำใครนะคะต้องต้องเน้นไว้ก่อนนะขอให้เขามีทรัพย์สินดีๆนะคะไปค้ำได้เลยค่ะ
อ่า
ก็เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็น พัฒนาโครงการที่หนึ่งก็ใช้เวลาก่อสร้างประมาณสี่เดือนนะคะคือจำได้ว่าเราสร้างเดือนธันวาคมเมษาปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่เราขายไฟแล้วนะคะเป็นโครงการที่หนึ่งแล้วก็เป็นโครงการแห่งแรกที่ทำในเรื่องของโซลาร์ฟาร์มเชิงพาณิชย์ของประเทศไทยแล้วก็ในประเทศอาเซียนทั้งหมดนะคะคือต้องกลับเรียนว่าที่เรียกว่าโซลาร์ฟาร์มเนี่ยคือเพราะเดิมทีจริงๆมันคือโรงไฟฟ้านั่นเองนะคะแต่ว่าเชื้อเพลิงก็คือเรื่องแสงอาทิตย์ตอนนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะไปก่อสร้างโรงไฟฟ้านะคะชาวบ้านไล่เลยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยหาชื่อใหม่ก็เลยเรียกว่าโซลาร์ฟาร์มนะคะ
ค่ะ
ตอนหลังชาวบ้านก็ถามว่าเอ๊ะปีหนึ่งมันจะโตเท่าไหร่นะคือมันจะมีโตเท่าไหร่แล้วก็มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะคืออย่างน้อยที่สุดเราก็ได้มีเวลาไปชี้แจงเขาถึงเรื่องขั้นตอนการทำงาน เพื่อที่จะให้เขารู้ว่ามันคือพลังงานสะอาดไม่มีมลภาวะไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เป็นผลกระทบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็แบงก์ก็ให้นั่งเฉยๆเลยหกเดือน
อือฮึ
นะคะเพื่อประเมินผลก็ให้มอสไปเก็บข้อมูลประเมินผลจนกระทั่งบัดนี้เราขายไฟไปแล้วเก้าโครงการนะคะแล้วก็มีพันธมิตรก็มี
ค่ะ ค่ะ
ที่เพิ่มขึ้นมาก็บริษัทไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ก่อสร้างพร้อมขายไฟอยู่อีกเจ็ดโครงการนะคะรวมเป็นสิบหกก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างที่ไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสี่โครงการเป็นยี่สิบนะคะแล้วกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างภายในปีนี้ก็อีกประมาณแปดโครงการนะคะ
อือฮึ
ที่เหลือหกโครงการก็อยู่ในช่วงต้นปีทั้งหมดนะคะแล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดของการทำธุรกิจไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขั้นแรกเลยจะล้มเหลวหรือจะสำเร็จยังไม่รู้เลยเนี่ยคือเรื่องของทุน
ค่ะ
นะคะพอทันทีที่ รู้ว่าโครงการที่หนึ่งประสบความสำเร็จเนี่ยคือเรื่องของปัญหาทุนเนี่ยก็เข้ามาจับใจเลยเพราะว่าถ้าพัฒนาทั้งสิ้นสามสิบสี่โครงการที่เรามีเนี่ยเราต้องใช้เงินลงทุนทั้งสิ้นกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ
อือฮึ
ต้องหาเงินทุนประมาณสัก หกพัน หกพัน ล้านบาทได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดทุนเนี่ยเป็นความหวังเดียวเลยของเรานะคะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะคอยได้ที่จะอายุครบสามปีไปแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าตลาดเพราะว่าเรามีระยะเวลาที่เป็นเขาเรียกว่าต้องจำหน่ายไฟตามสัญญาซื้อขายไฟกำหนดไว้คือเดือนตุลาคมปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ค่ะ
ซึ่งวิธีทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือ เอ็ม แอนด์ เอ นะคะเราก็เลยเลือกเข้าควบรวมกับพันธมิตร
ค่ะ
ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในขณะนั้นคือบริษัทสตีลนะคะซึ่งในขณะที่เราเข้าควบรวมกับบริษัทสตีลเนี่ยคือต้องพูดใหม่สตีลควบรวมกับเรา <laughs> คือสตีลก็มีจดทะเบียนอยู่ห้าสิบล้านหุ้นนะคะขายอยู่ก็ประมาณบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ
บาทเจ็ดสิบก็ประมาณไม่ไม่ถึงร้อยล้านนะคะพี่เนาะไม่ถึงร้อยล้าน
อืมอันนี้เป็นการแลกหุ้น
เอ่อเป็นการ swap หุ้น swap share นะคะแล้วก็เราก็เข้าไปของ
ค่ะ
เอส พี ซี มีสี่ร้อยห้าสิบล้านนะคะแล้วคือตลาดทุนเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะไม่ใช่เพราะเปลี่ยนในเรื่องของเราสามารถที่จะให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการลงทุนกับเราแล้วเนี่ยเรายังมีเรายังเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องประวัติศาสตร์หน้าของพลังงานใหม่ของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
คือเราได้มีพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เชิงพาณิชย์เนี่ยมาใช้ใช้จริงๆนะคะ
อันนี้คือตอนนี้ของ เอส พี ซี จี นี่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
คือต้องกลับเรียนว่าคือด้วยกำลังการผลิตที่เรามีด้วยสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่เรามีสองร้อยห้าสิบเมกะวัตต์ในวันนี้เนี่ยนะคะก็เรามีกำลังการผลิตอาจจะมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยคือเดินเข้าไปแล้วการไฟฟ้าเขาให้มาจริงๆค่ะก็เราก็เลยรับเข้ามาแล้วก็
ค่ะ ก็กล้าขอก็กล้าให้ค่ะ <laughs> แต่ว่าจะทำไปได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะคือแล้วก็คือจะเห็นว่าวันนี้วันนี้ประเทศไทยของเรามี สามหมื่นสองพัน เมกะวัตต์อีกสิบแปดปีข้างหน้าเราจะมี
ค่ะ
เจ็ดหมื่น เมกะวัตต์นะคะ
อืม
เราก็ยังคงอาศัยตามแผน พี ดี พี สิบเนี่ยยังต้องอาศัยพลังงานที่มาจากแก๊สธรรมชาติกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้เป็นความเสี่ยงค่อนข้างสูงแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะมีมามีส่วนช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
energy security กับประเทศไทยในช่วงเวลากลางวันลดพีคอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นแล้วเพิ่งกลับมาจากคูเวตนะคะไปทริปกับท่านนายกมานะคะก็ได้เห็นโอกาสโอ้โหไม่น่าเชื่อค่ะ Amazing มากนะคะซาอุดีอาระเบียประกาศทำนะคะซาอุดีอาระเบียเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะประกาศทำโซลาร์ฟาร์มเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์นะคะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมีโครงการหนึ่งน่าสนใจมากนะคะก็บริษัทก็กำลังจะเข้าไปร่วมเป็น consortium กับหลายๆ partner ก็คือทำเขาเรียกว่าเมืองเมกกะนะคะท่านที่ทำเรื่องของศาสนาที่ทุกคนในเป็นคนมุสลิมนี่ต้องเป็นความใฝ่ฝันอยากไปเมกกะมีคนมีมีมีมุสลิมไหมคะ
ค่ะ
เราก็อยากจะไปร่วมพัฒนาโครงการนี้ร้อยเมกะวัตต์ค่ะ
ค่ะ
คือที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็อย่างคูเวตเนี่ยเรียกว่าส่งน้ำมันออกอันดับสองนะคะแล้วก็ตอนนี้คือเขาก็ประกาศเขาจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
อืมค่ะจะไปร่วมลงทุนนี่ไม่รู้จะใช้ตังค์อีกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาคุยกันรอบสองอีกทีนะคะพี่
ค่ะก็คงมองอยู่แถวๆนี้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเป็นจุดอีกปิดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะคะแต่สำหรับในส่วนของ เอส เอ็น ซี Formal นะคะขออ่านตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าทางด้านของคุณสมชัยเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะบริษัทเนี่ยเคยถูกขายทอดตลาดมาแล้วแต่พลิกกลับเป็นบริษัทมหาชนได้มีรายได้กว่า แปดพัน ล้านบาทอยากทราบจุดเปลี่ยนตรงนี้จังเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราค่ะ
พี่วันดีคุณยังมีไหมฮะเดี๋ยวผมจะขอซื้อส่วนตัว เดี๋ยวมาฟังเรื่องเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่เทคโนโลยีนะฮะ ทีนี้เรามาดูผมบ้างที่มาจากสองมือสองเท้านะครับผมว่าในห้องนี้เนี่ย
ค่ะ
บางท่านประสบความสำเร็จแล้วนะครับอย่างหม่อมเต่าที่ท่านมาเนี่ย ทำให้เสียงผมสั่นเพราะว่าถ้ามานั่งฟังมาเชียร์นะครับ ชีวิตผมมันมันไม่ได้เริ่มมาจาก ครอบครัวที่ที่ที่ดีนัก และธุรกิจผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เริ่มมาจากธุรกิจที่ดีนักนะครับ มันเป็นธุรกิจที่เราเริ่มจาก
แต่เป็นอาชีพสุจริตใช่ไหมคะที่เริ่มมาบอกอาชีพไม่ดีนักนี่ก็เลยทำให้สงสัยได้อะค่ะ
เอ่อ ถูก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 ต้องครับถูกต้องหมายความว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริต
ค่ะ โอเคค่ะ
แต่เป็นธุรกิจที่ไม่สามารถสร้างกำไรได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
ผมทำผมรับราชการ แล้วก็ รับราชการอยู่ปีหนึ่ง
กระทรวงไหนคะ
สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้ากระทรวงวิทยาศาสตร์เริ่มต้นเลยนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าค่าครองชีพสองร้อย ชาติหน้าคงไม่มีบ้านอยู่เนาะ ก็ลาออกนะครับ ก็มาทำงานธนาคารได้ สี่พันเจ็ดร้อย โอ้โหได้ตั้งสองเท่า ก็ดูแล้วไม่น่าจะไม่มีเงินซื้อบ้าน สุดท้ายก็เลยลาออกมามามาเริ่มธุรกิจเริ่มต้นนะครับ ก็ไปดูธุรกิจซึ่งมันไม่มีเทคโนโลยีเพราะไม่มีปัญญาจ้างคน แล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อเครื่องจักรก็ไปอยู่โรงกลึง
อืม
นะครับโรงกลึงถ้าสมัยก่อนเนี่ย โรงกลึงเนี่ยมันจะมันจะเนาะ ธุรกิจที่ไม่มีใครทำ
ค่ะ
มือมันเลอะมือมันดำก็รับจ้างทำผลิตชิ้นส่วนทองแดงนะครับชิ้นส่วนเล็กๆซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้เนี่ยในประเทศไทยไม่มีผู้ผลิตแอร์นะครับ มีผู้ผลิตชิ้นส่วนแอร์ก็คือเป็นบริษัทอเมริกันมาตั้ง แล้วเราก็ทำชิ้นส่วนเนี่ยไปขายบริษัทนี้ขั้นแรกพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แล้วจะขายยังไงอะเนาะชิ้นส่วน
อืม
ก็ เอาเข้าไปขายเอาไปวางไว้ แล้วให้เขาดูพูดไม่ได้ภาษาอังกฤษ ที่มหาลัยไม่ได้สอนมานะครับ พูดผิดนะสอนมาแต่ไม่ได้เรียน <laughs> ก็เอาชิ้นส่วนไปวางไว้ ฝรั่งเขาก็ถามว่านี่คืออะไรผมบอกชิ้นส่วนเนี่ยเราสามารถทำเองได้ ไม่ต้องนำเข้ามาขายแค่หนึ่งในสาม ในบ้านเราไม่มีโรงผลิตทอง